ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างาน เอารถลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ครับ อันนี้ก็จะถอยเอาหางโรเบทตัดไว้นะครับ แล้วก็ตัวแม่ก็จะไป ไปใส่หินนะครับ ที่โรงโม่ซักเที่ยว แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะได้มารับกันตอนเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นติดถนนสี่เลน เส้นจะไปมุกดาหารนะครับนี่ จากกาฬสินธุ์จะไปมุกดาหารนะครับ ถอยเข้ามาตัดหางไว้นะครับ พอแล้วครับ พื้นเท่ากันไหมครับ หรือยังไม่เท่าครับ จักหน่อยบ่ สักหน่อยไหมครับ อีกจักหน่อยบ่อีกจักหน่อยได้ยืนบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าพื้นมันบ่ซ้ำกันนั่นดอก มันเอาลงบ่ได้เห็นบ่กันบ่ซ้ำกันได้บ่ พื้นบ่ซ้ำกันดอก เดี๋ยวเบิ่งทางพุ่นทางด่างให้ก่อน ท้ายครับ เนี่ยพ่นเมื่อกี้นะครับนี่สีสเปรย์นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาได้อยู่แล้วครับเอาเลย ไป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 ขันลงกันไปเฮ็ดเป็นว่าไปขันมึงกันนะ ได้เหมือนครับเอาเลย Gxz สามหกศูนย์ นะครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับ รถสวยเมืองกาฬสินธุ์นะครับ หมุนขาช้างลงครับ เป็นว่านี่ แต่กี้เห็นยังดิ เอาเอายังไงกันแน่นี่ เออเขาเองสิ
เขาจะเอารอบช้า ถ้ารอบเดียวมันเมื่อย ไปเฮ็ดหนังสัตว์เดียว
โอ้
ว่าหวยกับ
คุยอีกแล้ว
ไว้จะนอนไหนเนี่ย
มึงเนี่ย
นอนอยู่หรอกว่าก็ไปกิน ก็ปืนมานอน
นอนวีนี่นอนตีนถนนดำด้วยเฝ้าหางน้ำ สั่งเขาสีมาต่อด้วย <laughs> ไปเอาหินไปเอาหินแล้วมืออื่นพอดีอะจังมาหับ ไปเอาไปเอาหินก้อนมันบ่มือนี่ ไปเอาหินจักสองเที่ยวก็อะไรมืออื่นอาจจะเป็นย่ำมือแรงหมดละ พอดี คิดว่า สินอนเฝ้าหางมานอนเฝ้าหางเลยมือแรงยินวะรถดำ <laughs> เอาสิมาลอยเอาดิ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วมันขึ้นสูงแล้วนะ ไม่ วิ่งแต่ตัวแม่กลับเลยนะครับเนี่ย กินมองมองแต่แซ่บเดี๋ยวนี้ เอาใช่ ไปแล้วครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปครับบ๊ายบาย